บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน นะครับเรื่องราวที่จะเสริมและสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้คุณได้เติบโตขึ้นในทางองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับวันนี้เราพบกันประจำวันเสาร์ที่ 27 เดือนสิงหาคม ปีค.ศ. 2016 นะครับในหัวข้ออุปกรณ์ของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 12 นะครับพระธรรมอพยพบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 12 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โมเสสจึงทูลตอบว่า แต่พระองค์เจ้าข้า เขาจะไม่เชื่อข้าพระองค์หรือฟังเสียงของข้าพระองค์ เพราะเขาจะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงปรากฏแก่ท่านเลย พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า อะไร อยู่ในมือของเจ้า ท่านทูลว่า ไม้เท้าพระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสว่า โยนลงที่พื้นดินเถิด ท่านจึงทิ้งไม้เท้าลงบนพื้นดินไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงูโมเสสก็เดินหลบหนีงูไป พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เอื้อมมือจับหางงูไว้ พอท่านเอื้อมมือจับหางงูมันก็กลายเป็นไม้เท้าอยู่ในมือของท่าน เพื่อเขาทั้งหลาย จะได้เชื่อว่า พระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบทรงปรากฏแก่เจ้าแล้ว พระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่า เอามือสอดไว้ที่อกของเจ้า ท่านสอดมือไว้ที่อก เมื่อชักมือออกมือของท่านก็เป็นโรคเรื้อนขาวเหมือนหิมะ พระองค์จึงตรัสว่าเอามือสอดไว้ที่อกอีกครั้งหนึ่ง โมเสสก็สอดมือเข้าที่อกอีก และเมื่อท่านชักออกมาดูเถิด มือนั้นกลับกลายเป็นเหมือนเนื้อหนังส่วนอื่นของท่าน พระเจ้าตรัสว่า ถ้าเขาจะไม่เชื่อเจ้า และไม่เชื่อหมายสำคัญครั้งที่หนึ่ง เขาอาจเชื่อหมายสำคัญครั้งที่สองถ้าเขาไม่เชื่อหมายสำคัญทั้งสองครั้งนี้ ทั้งไม่ฟังเสียงของเจ้าจงตักน้ำในแม่น้ำไนล์มานิดหน่อย และเทลงที่ดินแห้ง แล้วน้ำที่เจ้าตักมาจากแม่น้ำนั้น จะกลายเป็นเลือดบนดินแห้งนั้น แต่โมเสสทูลพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ใช่คนช่างพูด ทั้งในการก่อนและตั้งแต่เวลาที่พระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่องแคล่ว พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า ผู้ใดเล่าที่สร้างปากมนุษย์ หรือทำให้เป็นใบ้ หูหนวกตาดีหรือตาบอด เราพระเจ้าเป็นผู้ทำไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นไปเถิดเราจะอยู่ที่ปากของเจ้า และจะสอนคำซึ่งควรจะพูด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่4ข้อที่1ถึงข้อ12นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้ออุปกรณ์ของพระเจ้า หัวใจของฉันเต้นแรงขณะรอเสียงโทรศัพท์และการสัมภาษณ์ทางวิทยุที่จะเริ่มขึ้น ฉันคิดถึงสิ่งที่ผู้จัดรายการจะถามและก็คำตอบของตัวเอง ฉันอธิษฐานว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทำได้ดีเรื่องการเขียนมากกว่า แต่ข้าพระองค์คิดว่าคงเหมือนกับโมเสสที่ต้องวางใจว่าพระเจ้าจะประทานคำพูดให้ ฉันไม่ได้เปรียบตัวเองกับโมเสสผู้นำประชากรของพระเจ้าออกจากการเป็นทาสในอียิปต์เข้าสู่ชีวิตในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา โมเสสเป็นผู้นำที่ไม่แน่ใจและต้องการให้พระเจ้ารับรองว่าคนอิสราเอลจะฟังท่าน พระเจ้าสำแดงหมายสำคัญแก่ท่านหลายประการอย่างเช่นไม้เท้ากลายเป็นงูแต่โมเสสก็ลังเลที่จะยอมรับบทบาทของผู้นำ โดยบอกว่าตนเองพูดไม่คล่อง พระเจ้าจึงทรงเตือนท่านว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและจะประทานคำพูดให้ พระองค์จะอยู่ที่ปากของท่าน เรารู้ว่าตั้งแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาในวันเพนเทคอสต์ พระวิญญาณของพระเจ้าก็สถิตอยู่ภายในบรรดาบุตรของพระองค์และหากเรายังรู้สึกว่าไม่เพียงพอพระองค์จะทรงช่วยให้เราทำภารกิจที่ทรงมอบหมายได้สำเร็จลุล่วง พระเจ้าจะอยู่ที่ปากของเรา ข้าแต่พระเยซู พระองค์สถิตภายในข้าพระองค์ ขอให้คำพูดของข้าพระองค์ในวันนี้เสริมสร้างผู้อื่นเพื่อพระสิริของพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา นะครับจะแจ้งผลการรับฟัง จะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกหรือจะส่งคำถามเพิ่มเติมนะครับมาสอบถามรวมถึงต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็แจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 027185166-7 และเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวว่า ในฐานะประชากรของพระเจ้าเราเป็นอุปกรณ์ของพระองค์ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
องค์พระวิญญาณของพระเจ้า ทรงครอบครองเหนือจักรวาล พระเจ้าทรงอยู่เหนือดวงมาลย์ เจิมวิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อนำข่าวดีไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลมคนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปรมปรี พร้อมประกาศเรื่องราวข่าวดี นำวิญญาณที่ถูกจองจำ ช่วยชีวิตพ้นที่ขุมขัง นำผู้ที่ยังเป็นเชลย เพื่อนำข่าวดีไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลมคนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเป มปรี นำข่าวดีนี้ไปประกาศ เพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน นำข่าวดีนี้ไปประกาศ เพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันประกาศข่าวดีด้วยสิ้นสุดใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน